หรือเปล่าไง
ยาย มุกค่ะลูกยายมุกตอบกลับมาแล้วลูกแม่นี่ไงลูกนี่
ว่า ถามอะไรไป
ดูซิ
ยายมุกลูกสาวแม่นี่ไงมาแล้วค่ะยายมุกมาแล้วค่ะนี่ค่ะยายมุกบอกแม่ ณิชา ก็คือ
รู้พร้อมพวกเราทุกคนในข่าว
รู้พร้อมพวกเราทุกคนในค่ะ ตัวณิชาเองไม่รู้ไม่ระแคะระคายไม่อะไรมาก่อนเลย ตัวนางเองก็เพิ่งรู้วันที่เป็นข่าวก่อนสงกรานต์เนี่ย
จากประเด็นร้อนฉ่าทั่วโซเชียลนะคะสำหรับข่าวความสัมพันธ์ของนักร้องหนุ่มโตโน่ภาคินค่ะที่นอกใจแฟนสาวณิชาไปกิ๊กกับมายนะคะสาวสวยดีกรี MC จนถึงขั้นมีคลิปเสียงหลุดออกมาถึงเรื่องบนเตียง งานนี้ค่ะพิธีกรฝีปากกล้าอย่างมดดำคชาภานะคะก็ไม่พลาดที่จะหยิบยกประเด็นดังกล่าวมาพูดในรายการข่าวใส่ไข่เมื่อวันที่ 16 เมษายนที่ผ่านมา โดยเจ้าตัวนะคะก็ยอมรับว่าไม่ได้รู้ลึกตื้นหนาบาง แต่ก็อยากจะขอเล่าตามข่าวที่ได้รับมาค่ะ ทั้งนี้นะคะมดดำกับเผยว่าข่าวนี้นะคะคนเนี่ยตามกันให้วุ่นวาย โดยส่วนตัวเนี่ยรู้จักโตโน่แต่ไม่ได้สนิทสนมเพียงแต่เคยเจอและก็สัมภาษณ์กันบ่อยครั้ง แต่ประเด็นนะคะที่ทำให้เรื่องราวเนี่ยลุกลามใหญ่โต คือข่าวลือนอกใจและก็แอบคุยกับสาวอื่น จนกระทั่งนะคะมีคลิปเสียงปริศนาหลุดออกมา ซึ่งรถเมล์คนึงนิดนะคะพิธีกรร่วมในรายการถึงกับบอกว่ามีถึง 3 คลิปเลยทีเดียว มดดำนะคะเมื่อได้ยินแบบนั้นถึงกับอุทานว่ามีเรื่องบนเตียงอะไรอย่างนี้อย่างนั้นคือต้องฟังอ่ะยังไงก็ต้องฟังอ่ะพร้อมเสริมว่าตนเองนะคะเปิดไปช่อง 8 ก็เจอแต่ข่าวโตโน่ยาวนานเป็นชั่วโมงครึ่งนะคะ ที่เด็ดไปกว่านั้นคือมดดำยังได้พูดถึงประเด็นที่โตโน่เนี่ยขึ้นคอนเสิร์ตแล้วพูดบนเวทีว่าสวัสดีครับขอเสียงให้ณิชาหน่อยครับ
นครพนมครับ ผมรู้ว่าผมทำผิด ช่วยส่งเสียงดังๆให้ณิชาหน่อยได้ไหม นครพนมครับ นครพนมครับ ขอโทษที่ทำให้ผิดหวังนะครับ มีนิทานเรื่องหนึ่ง อยากจะเล่าให้กับ นักท่องเที่ยวทุกคน แล้วก็ชาวนครพนมได้ฟัง เมื่อนานมาแล้ว มีคนบ้าคนหนึ่ง อยากจะลองว่ายน้ำข้ามโขง เพราะว่า ได้มางานที่ลานพญาศรีสัตนคราชตรงนี้แหละ ก็มีชาวบ้านมาบอกว่า เตียงเด็ก เตียง ICU เด็กไม่พอ เขาจะทำไม่สำเร็จเลยถ้าไม่มีผู้หญิงสวยๆคนหนึ่ง ที่มาลำให้เขา มาลำเป็นกำลังใจให้เขา อยู่ที่ลานนี้ พร้อมกับคุณแม่ คุณพี่คุณน้องอีกหลายหลายคนในวันนั้น จนตอนนี้จากเตียง ICU เด็ก กลายเป็นศูนย์หัวใจและหลอดเลือด ผมรู้ว่าผมทำผิด ช่วยส่งเสียงดังๆ ให้ณิชาหน่อยได้ไหม เพลงนี้เป็นเพลงของวง เป็นเพลงของคน ไม่ดีคนหนึ่ง
ซึ่งจากคลิปนี้เองนะคะทำเอามดดำคชาภาค่ะถึงกับตั้งคำถามว่ามึงไปขอเสียงให้เขาทำไมอ่ะไปขอเสียงให้เขาทำไมแล้วคือมึงเนี่ยจะเว้นช่วงทำไมอ่ะทำเอาพิธีกรร่วมอย่างรถเมย์แล้วก็มิ้นท์นะคะแล้วก็เองจี้ค่ะถึงกับหัวเราะออกมาแถมมดดำนะคะยังแซะต่อว่าขอเสียงให้คนที่เสียใจอย่างณิชาแล้วจะไปพูดทำไมให้คนรู้ว่าเขาเสียใจเขาอาจจะไม่ได้เสียใจอยู่ก็ได้นะเขาอาจจะไม่ได้เสียใจเลยก็ได้เขาอาจจะกำลังมีความสุขอยู่ก็ได้หรือเปล่าเราไม่รู้ถูกต้องไหมล่ะพร้อมทั้งในรายการนะคะได้มีการเปิดคลิปเสียงดังกล่าวสรุปเหตุการณ์ตามไทม์ไลน์ข่าวที่เกิดขึ้นในวันนั้นซึ่งเป็นวันเดียวกับที่เพชรนะคะอดีตแฟนของใหม่ไปออกรายการโหนกระแสโดยได้เล่าเรื่องราวต่างๆย้อนหลังตามที่ทุกคนได้รับทราบจากข่าวแล้วก็สื่อสังคมออนไลน์ต่างๆอย่างคึกโครมแล้วนั่นเองค่ะ จากนั้นในวันถัดมานะคะรายการข่าวใส่ไข่ในวันที่ 17 เมษายนทางด้านมดดำคชาภานะคะก็ได้นำเสนอความคืบหน้าประเด็นที่ได้เล่าไปในรายการเมื่อวานนี้โดยมีการเปิดเผยข้อมูลใหม่เพิ่มเติมนะคะเกี่ยวกับเรื่องราวดังกล่าวซึ่งตรงกับวันที่ไม้นะคะพริตตี้สาวที่มีประเด็นแอบคั่วโตโน่เนี่ยได้มาออกรายการโหนกระแสเช่นเดียวกันค่ะโดยมดดำนะคะแจ้งว่ามายเนี่ยเล่าถึงความสัมพันธ์กับเพชรที่คบหากันมา 6-7 ปี มีเลิกง้อกันเป็นปกติกระทั่งเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะเธอเป็นฝ่ายบอกเลิกแต่เพชรเนี่ยยังขอโอกาสทำให้สถานะยังไม่ชัดเจนและก็เพชรนะคะยังคงคิดว่าทั้งคู่เนี่ยเป็นแฟนกันเนื่องจากยังไม่ได้แยกย้ายหรือว่าเลิกขาดจากกันประเด็นสำคัญที่พูดถึงคือแชทที่โตโน่เนี่ยชวนมายไปทำงานซึ่งมายนะคะเป็นพิธีกรในงานอีเวนท์ที่ทั้งคู่เนี่ยเจอกันโดยมีการเปิดเผยบทสนทนาที่โตโน่นะคะทักมาด้วยความเป็นกันเองทำให้เกิดคำถามว่าใครเริ่มหยอดใครก่อนค่ะ ขณะที่กำลังไล่เรียงเรื่องราวอยู่นั้นนะคะมดดำคชาภาอุทานเสียงหลงโอ้ยยายมุกยายมุกค่ะลูกยายมุกเนี่ยตอบกลับมาแล้วลูกพร้อมทั้งหันหน้าจอมือถือให้พิธีกรร่วมอย่างรถเมล์คนึงนิดได้ดูนะคะพร้อมทั้งพูดต่ออีกว่ายายมุกลูกยายมุกยายมุกลูกสาวแม่เนี่ยมาแล้วค่ะยายมุกมาแล้วค่ะยายมุกนี่พร้อมทั้งเอียงหน้าจอมือถือให้รถเมย์ดูอีกนะคะรถเมย์ก็บอกว่าอันนี้เป็นข่าวแล้วมดดำก็ลั่นต่อใช่ไหมพร้อมทั้งนะคะได้เปิดเผยถึงความรู้สึกของมุกวรนิษฐ์เพื่อนสนิทของณิชานะคะโดยมุกค่ะยืนยันกับมดดำว่าแม่ ณิชาเนี่ยรู้พร้อมพวกเราทุกคนเลยค่ะ แม่มดดำเผยต่อว่าณิชาไม่เคยระแคะระคายเรื่องความสัมพันธ์ของโตโน่กับมายมาก่อน และเพิ่งทราบเรื่องพร้อมกับทุกคนที่เป็นข่าวช่วงก่อนสงกรานต์พร้อมทั้งนะคะเผยความสัมพันธ์ของมุกและก็ณิชา สนิทกันมากนะคะแล้วก็ไปไหนมาไหนด้วยกันเสมอ ซึ่งแองจี้นะคะก็เสริมว่าเป็นแก๊งเดียวกันกับแอปเปิลด้วยค่ะ ซึ่งจากประเด็นดังกล่าวที่มดดำพูดถึงมุกวรนิษฐ์นะคะในรายการนั้น ก็สอดคล้องและก็สืบเนื่องมาจากเมื่อวันที่ 15 เมษายนที่ผ่านมานะคะ มุกวรนิษฐ์ค่ะนักแสดงสาวและก็เพื่อนสนิทของณิชา ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่าน X Twitter แสดงความไม่พอใจต่อโตโน่ภาคินนะคะ หลังจากที่โตโน่ค่ะได้พูดถึงณิชาบนเวทีคอนเสิร์ตโดยมุกนะคะได้รีโพสต์คลิปดังกล่าวพร้อมแคปชั่นที่ว่าไม่ต้องพูดถึงกันเลยจะดีกว่าไหมคะ ก็ต้องบอกเลยว่าการโพสต์ดังกล่าวของมุกวรนิษฐ์นะคะเกิดขึ้นหลังจากที่มีกระแสข่าวความสัมพันธ์ที่คลุมเครือ ระหว่างโตโน่กับผู้ช่วยผู้จัดการส่วนตัว ทั้งที่ก่อนหน้านี้นะคะโตโน่ยังมีความสัมพันธ์กับณิชาอยู่ทำให้หลายคนมองว่าการที่โตโน่พูดถึงณิชาบนเวทีเป็นการไม่ให้เกียรติค่ะต่อมานะคะมุกวรนิษฐ์ค่ะได้ให้สัมภาษณ์แบบ exclusive ผ่านโฟนอินกับทางห้องข่าวบันเทิงของช่องวันนะคะเพิ่มเติมว่าเธอรู้สึกโมโหแทนเพื่อน และมองว่าสิ่งที่โตโน่ทำเป็นการไม่ให้เกียรติณิชา โดยย้ำว่าทั้งณิชาและก็เพื่อนๆรับรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นพร้อมกับทุกคนที่ติดตามข่าวนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นนะคะเพชรอดีตแฟนหนุ่มของมายสาวที่มีประเด็นฉาวกับโตโน่ก็ได้ออกมาเปิดเผยถึงความสัมพันธ์ของโตโน่ภาคินและก็อดีตแฟนสาวในรายการโหนกระแสและหลังจากนั้นเพียงแค่1วันค่ะมายก็ได้ออกมาเล่าเรื่องราวทั้งหมดนะคะผ่านรายการโหนกระแสเช่นกันโดยเล่าถึงจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์และสาเหตุที่ทำให้ลึกซึ้งกับโตโน่เพราะฝ่ายชายนะคะได้บอกว่าไม่ได้รักณิชาและก็คิดกับณิชาเป็นแค่น้องสาวเท่านั้นเองค่ะ ซึ่งก็ทำเอาเพื่อนสนิทของณิชานะคะอย่างสาวมุกวรนิษฐ์นะคะทนไม่ไหวออกมาเคลื่อนไหวอีกครั้งค่ะหลังจากจบรายการโหนกระแสโดยระบุว่าพอได้แล้วพอสักทีพร้อมอีโมจิร้องไห้นั่นเองค่ะจากนั้นนะคะก็ได้โพสต์อีกข้อความว่าได้รู้ไปเลยว่าใครเป็นไงแต่ก็รู้พอแล้วล่ะค่ะมุกว่าแยกย้ายกันไปตามบุญตามกรรมคนที่ดีก็ขอให้หลังจากนี้เขาเจอแต่เรื่องที่ดีที่คู่ควรกับเขาค่ะซึ่งก็มีคอมเมนต์จำนวนมากนะคะต่างส่งกำลังใจถึงณิชาพร้อมฝากให้มุกเนี่ยดูแลเพื่อนและเชื่อว่ามุกนะคะทำถูกที่ออกมาปกป้องเพื่อนนั่นเองค่ะด้านมดดำคชาภานะคะก็ยังกล่าวถึงกรณีที่มายอ้างว่าโตโน่เนี่ยเคยบอกว่ารู้สึกกับณิชาแค่น้องสาวซึ่งขัดแย้งกับสิ่งที่มุกเพื่อนสนิทณิชาได้ออกมาให้ข้อมูล นอกจากนี้นะคะในรายการยังมีการพูดถึงกระแสคู่จิ้นโตโน่แพทณปภาในอดีตโดยแพทนะคะเผยในรายการแชร์ข่าวสาวสตองซึ่งแพทนะคะได้เริ่มต้นด้วยการกล่าวว่าเรื่องราวเนี่ยมันผ่านมานานมากแล้วถ้าให้พูดตรงๆคือคนอื่นนะพูดแทนแพทไปหมดแล้วแพทเผยว่าจริงๆเนี่ยลืมไปหมดแล้วเพราะมันก็ตั้ง9ปีจนมีเพื่อนที่อยู่ในเหตุการณ์จำได้เลยมานั่งคุยกันว่าจริงๆก็มีเหตุการณ์มาตลอดแต่เราเลือกที่จะโดนทัวร์ลงไปก่อนนะวันนั้นเนื่องจากเราเป็นคนออกตัวเลยว่าไม่จิ้นต่อด้วยเหตุการณ์ที่เจอแล้วเราก็ไปคุยกับอีกคนเลยคือพ่อของเลสซิ่งทัวร์ก็เลยไม่ happy กับแพทณ moment นั้นแต่แพทก็ไม่ได้อะไรทัวร์ลงไม่เป็นไรหรอกเรามีชีวิตของเราเราต้องเดินหน้าต่อไปแต่ณวันนั้นน่ะแพทเข้าใจนะคือคนที่จิ้นเขาก็แบบเขาคงจิ้นน่ะแล้วเขาก็ไม่ได้รู้หลังบ้านว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วแพทก็ไม่ได้พูดอะไรแบบนี้แล้วก็พูดสั้นๆ1 2 3ก็คือโอเค ฉันคุยกับคนนี้แล้ว ใช่แพทเป็นแบบนี้ในเมื่อมันไม่สามารถที่จะคือแพทอาจจะย้อนกลับไป 9 ปี แพทอาจจะไม่ได้เป็น feel จิ้นอะซึ่งรถเมล์คนนึงนี้นะคะก็พูดต่อว่าเขาชัดเจนอะอันนั้นอะด้านมดดำคชาภานะคะก็กล่าวว่าก็จริงคนเราเนี่ยบางทีจับจ้งจับจิ้นเนี่ยก็ต้องนึกถึงความเป็นจริงบ้างเนาะแองจี้นะคะก็เสริมว่าตั้งแต่นั้นเขาก็ตัดสินใจไม่รับงานคู่จิ้นคู่กันอีกเลย ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะคะจากประเด็นดังกล่าวต่อเนื่องยาวๆมาจนถึงในรายการข่าวใส่ไข่วันที่ 18 เมษายนที่ผ่านมามดดำคชาภานะคะได้นำเสนอความคืบหน้าประเด็นนี้อีกครั้งโดยโจหัวว่าไม่รู้จะอ่านไปถึงไหนโตโน่ภาคินเมื่อเพจดังอย่างอีเซียมนะคะออกมาแฉต่อแบบสับๆโดยเพจดังกล่าวนะคะยังได้อ้างถึงข้อมูลที่ได้รับมาว่าก่อนหน้าที่จะมีข่าวกับสาวมายนั้นเมื่อช่วงกลางปีที่ผ่านมาโตโน่นะคะเคยมีท่าทีจีบเทรนเนอร์สาวคนดังรายหนึ่งด้วยสูตรเดิมเป๊ะทั้งการขายฝันเรื่องการอยากมีครอบครัวชวนทำธุรกิจร้านอาหารคลีนโดยออกค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมดพร้อมทั้งพาไปเที่ยวแล้วก็กินค่ะซึ่งแหล่งข่าวอ้างว่าโตโน่นะคะถึงขั้นแสดงความรู้สึกออกมาขณะที่นั่งรถด้วยกันโดยโผล่เข้าไปกอดนะคะและบอกว่าเราเนี่ยอยากคบกันจังเลยแต่เทรนเนอร์สาวคนดังกล่าวนะคะได้ปฏิเสธเนื่องจากมีแฟนอยู่แล้วและทุกคนก็ทราบดีว่าแฟนของโตโน่คือณิชาเมื่อถูกปฏิเสธเทรนเนอร์สาวอ้างว่าโตโน่ได้ระบายความในใจว่าความสัมพันธ์กับณิชานั้นมันเป็นไปไม่ได้ความฝันของเรามันคนละอย่างณิชาอยากโกอินเตอร์ณิชาไม่อยากแต่งงานเคยคุยกันว่าถ้าวันหนึ่งน้องเจอใครก็ไปได้เลยไม่รั้งอนาคตน้องความรู้สึกคือไม่ได้รักณิชาเหมือนเดิมแล้วซึ่งเป็นบทสนทนาที่คล้ายคลึงกับกระแสข่าวที่เกิดขึ้นกับสาวใหม่ในปัจจุบันนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะเพจดังนะคะยังระบุว่าโตโน่เคยชวนเทรนเนอร์สาวนะคะมาช่วยดูแลคิวและงานต่างๆเหมือนกับที่กำลังมีข่าวกับสาวใหม่แต่เทรนเนอร์นะคะได้ปฏิเสธไปและเมื่อไม่สำเร็จนะคะโตโน่ถึงขั้นส่งคุณแม่เนี่ยไป train กับเทรนเนอร์สาวแต่ก็ถูกปฏิเสธเช่นกันที่พีคไปกว่านั้นคือมีภาพหลุดที่โตโน่เนี่ยนั่งซบเข่าเทรนเนอร์สาวพร้อมกับพูดว่าขออยู่แบบนี้สักพักนะพี่เหนื่อยเธอคือที่พักใจซึ่งเทรนเนอร์สาวได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าโตโน่นะคะดูแลและก็ take care ดีมากจนหากใจไม่แข็งพออาจจะหวั่นไหวได้แต่เธอไม่ได้รู้สึกอะไรด้วยนะคะเนื่องจากมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคู่ของตนเองอยู่แล้วค่ะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าโตโน่เองนะคะก็ยังไม่ได้ออกมาให้สัมภาษณ์สื่อเคลียร์เรื่องราวต่างๆจนกระทั่งล่าสุด 20 เมษายนโตโน่ในฐานะรักษาการประธานสโมสรเกษตรศาสตร์ได้เดินมาร่วมการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกที่ 2 เกษตรศาสตร์พบกับโพลิเทโรนัดสุดท้ายฤดูกาลนี้ซึ่งก็มีสื่อมวลชนนะคะมารอทำข่าวอย่างหนาแน่นสังเกตได้ว่าโตโน่มีอาการค่อนข้างเครียดแต่ก็ยิ้มให้กับแฟนๆที่มารอเชียร์วอร์มร่างกายพร้อมแข่งขันค่ะ แล้วก็เกิดช็อกที่หลายคนจับตานะคะเมื่อนักเตะทีมเกษตรศาสตร์ FC ยิงประตูนำโพลิเทโร FC 1-0 โตโน่นะคะที่มีชื่อเป็นสำรองวิ่งลงมาดีใจกับเพื่อนๆในทีมพร้อมกอดกับบอลจักรพันธ์นะคะกัปตันนะคะซึ่งก่อนหน้านี้นะคะมีข่าวว่าทั้งคู่เนี่ยต่างจีบไม้วันนี้ก็เลยโดนจับตามองเป็นพิเศษว่าเมื่อท่านประธานเจอกับกัปตันจะเป็นอย่างไรค่ะ ในขณะนั้นนะคะหลังจบเกมเสมอกัน 1-1 ค่ะ โตโน่แล้วก็ทีมก็ได้เดินออกมาพบปะแฟนๆ โดยบอลจักรพันธ์ค่ะก็เป็นตัวแทนทีมกล่าวขอบคุณแฟนๆท่ามกลางเสียงเชียร์ให้กำลังใจทำเอาโตโน่นะคะซาบซึ้งตบหน้าอกตัวเองหลายครั้งพร้อมกับกั้นน้ำตาโดยมีแฟนคลับตะโกนว่ารักพี่โน่ถ้าไม่มีพี่โน่เกษตรศาสตร์ก็จะมาไม่ถึงวันนี้ค่ะ ด้านโตโน่นะคะก็ได้พูดกับแฟนบอลที่มารออยู่รอบสนามพร้อมกับเอามือจับอกนะคะแล้วก็ทุบหน้าอกตัวเองกล่าวขอบคุณขอบคุณมากนะที่มาเชียร์ทีมของเราเป็นเกียรติมากๆที่ได้เป็นประธานสโมสรแล้วก็มีแฟนบอลแบบทุกๆคนขอบคุณมากๆในวันที่มันแย่มากๆทีมไม่มีทางรอดเลยถ้าไม่มีแฟนบอลแบบพวกเราผมขอบคุณมากจะจดจำไว้ในใจขอบคุณมากๆนอกจากนี้นะคะโตโน่ค่ะยังบอกอีกว่าขอบคุณมากเด้อเป็นเกียรติมากๆที่ได้เป็นประธานสโมสรให้กับแฟนบอลทุกคนขอบคุณมากครับก่อนที่จะโผล่กอดแฟนบอลนะคะแล้วก็เดินขึ้นรถนะคะขับรถออกจากสนามโดยไม่ได้ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนแต่อย่างใดค่ะ ในขณะที่หลายคนนะคะก็ลุ้นกันว่าณิชาจะกลับไปคืนดีกับโตโน่หรือไม่นะคะซึ่งในเวลาไล่เลี่ยกันนะคะล่าสุดในงานเลี้ยงวันเกิดของณิชาเพื่อนๆในวงการบันเทิงก็ต่างไปร่วมงานให้กำลังใจณิชาค่ะแต่ที่พีคที่สุดนะคะก็คงจะเป็นช่วงที่เป่าเค้กโดยเจมมี่เจมได้หันไปอวยพรณิชาว่าขอให้คนเฮ่ๆออกไปจากชีวิตก่อนฝ่ายหญิงนะคะจะรีบเอามือปิดปากเจมแล้วก็ก้มไปเป่าเค้กตัวเองต่อค่ะซึ่งหนุ่มเจมนะคะก็พูดว่าอ๋อออกไปแล้วงานนี้นะคะทำเอาหลายคนถึงกับกรี๊ดกราดกันสนั่นกันเลยทีเดียวค่ะ อูหูบอกเลยว่างานนี้นะคะต้องติดตามกันต่อไปค่ะว่าทั้งคู่เนี่ยจะกลับมาคืนดีกันจริงหรือไม่บอกเลยว่าทาง TOP DARA นะคะไม่พลาดจะนำมาอัปเดตอย่างแน่นอนค่ะปักหมุดรอได้เลยถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใครอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และเพจ Facebook TOP DARA ได้เลยนะคะ ยังไม่หมดจ้าอย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน TOP DARA กันด้วยนะ